สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้แม่อุ๊ยพาทำดองฝักเพกาไว้กินนะคะ เป็นวิธีการถนอมอาหารค่ะ รสชาติก็ อร่อยนะคะ ดองไว้กินกับน้ำพริกได้ค่ะ เราได้ฝักเพกามาหลายฝักเลยค่ะ แม่อุ๊ยจึงจะนำมาดองค่ะ เริ่มด้วยการหั่นเป็นชิ้นเล็กค่ะ เราจะไปแช่น้ำเกลือกันค่ะ คนโบราณนะคะ เชื่อว่าไม่ควรปลูกผัก ฝักเพกาไว้ในบ้าน เนื่องจาก ฝักมีลักษณะคล้ายดาบค่ะ ฝักเพกามีรสชาติขมค่ะ เราจะได้กินแต่ฝักอ่อนของเขานะคะ มีสรรพคุณทางยาหลายอย่างเลยค่ะ คนจีนจะเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าเป็นกระดาษพันใบ
ใส่เกลือนะคะ และ
เวลาฝักเพกาสุกเนี่ยเมล็ดเขาจะมีสีขาวนะคะ
ใส่เกลือค่ะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้ 2 ชั่วโมงนะคะ
มีลักษณะเป็นปีกสีขาว
เพื่อลดความขมของฝักเพกาค่ะ
เวลาแตกออกจากฝักก็จะบินว่อนไปทั่วเพื่อกระจาย ขยายพันธุ์ของเขานะคะ ฝักที่ดูคล้ายลิ้นห้อยลงมา
เราจะทำ
คนจีนจึงเรียกว่าเป็น
ฝักเพกาหรือฝักลิ้นฟ้าดองนะคะ
ฝักลิ้นฟ้าค่ะ
เพื่อถนอมอาหารค่ะ เก็บไว้กิน เราจะใช้เวลาดองประมาณ3 วันค่ะ
เราก็จะมาทำน้ำดองฝักเพกาหรือลิ้นฟ้ากันนะคะ โดยมีส่วนประกอบดังนี้นะคะ น้ำส้มสายชู 500 มล. น้ำตาลทรายครึ่งกิโล เกลือป่น แล้วก็ตั้งไฟนะคะ ให้น้ำเดือดใส่น้ำประมาณครึ่งหม้อค่ะ พอน้ำเดือดดีแล้ว เราก็ใส่น้ำส้มลงไปเลยนะคะ
อันนี้ไม่ต้องรอน้ำเดือดก็ได้ค่ะ ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปได้เลยค่ะ
ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ
ก็คนให้ละลายนะคะ แล้วรอให้เดือดค่ะ
แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ
ชิมรสชาตินะคะชอบเปรี้ยว ชอบหวาน ชอบเค็ม
คนให้น้ำตาลและเกลือละลายนะคะตั้งไว้ให้เดือด
ก็ปรับรสชาติเอาตามใจชอบเลยค่ะ
ตั้งไว้ให้เดือดนะคะ แล้วก็ชิมรสตามชอบใจเลยค่ะ ชอบรสไหนก็ เราก็ เพิ่มรสนั้นเข้าไปนะคะ นำเพกาที่เราแช่ไว้ แช่น้ำเกลือไว้มานานประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ มาล้างออก ล้างน้ำขมที่ขมออกนะคะ ช่วยให้ลดความขมลงนิดนึงค่ะ แต่ถ้าไม่ขมเลยก็ไม่ใช่เพกานะคะ เพื่อนๆ ฝักเพกานี้มีประโยชน์มากเลยนะคะ มีวิตามินซีสูง ช่วยลดอนุมูลอิสระ ช่วยแก้โรคได้หลายโรคเลยนะคะ ลดการอักเสบของคอ
คนจีนจะนิยมเอาเมล็ดนะคะ ไปชงเป็นน้ำดื่มเป็นยาเย็นนะคะ
ล้างดีแล้วเราก็ ส
เพกามีวิตามินสูงกว่ามะขามป้อมค่ะ
ลัดน้ำทิ้งหน่อยนะคะ
ช่วยลดอาการอักเสบคอ ขับเสมหะ ต้นของเพกาก็ทำเป็นยาระบายนะคะ เนื่องจากเพกามีวิตามินสูง จึงป้องกันไข้หวัดได้ดีค่ะ ลดอาการอักเสบ อาการแพ้ และยับยั้งการบีบตัวของกล้ามเนื้อได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆเราไปหามากินกันบ้างนะคะ
ล้างน้ำทิ้งหลายๆน้ำหน่อยนะคะ ค่ะ เราก็ได้ฝักเพกาที่แช่น้ำเกลือ แล้วก็ล้างน้ำออกหลายหลายครั้งแล้วนะคะ พักรอไว้ค่ะ น้ำก็เดือดดีแล้วนะคะ แม่อุ้ยก็จะพักน้ำไว้ให้เย็นแล้วถึงนำมาแช่ดองผักเพกานะคะ แล้วก็ปิดแก๊สเลยค่ะ แม่อุ้ยก็เตรียมภาชนะเพื่อจะเอามาไว้ดองผักเพกาไว้กินนะคะ รอให้น้ำเย็นแล้วเราจะ เทน้ำใส่ภาชนะนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำผัก เพกาแล้วก็น้ำใส่ในนี้ค่ะ แม่อุ้ยอยากกินกระเทียมด้วยนะคะ ก็เลยเอากระเทียมมา ดองใส่ด้วยค่ะ เราก็จะมาแกะออกปอกกระเทียมกันนะคะ เราจะเพิ่มความเผ็ดให้กับเพกา ให้กับการดองนะคะ เผ็ดๆ ขมๆ อร่อยดีนะคะ เดี๋ยวเราจะเอากระเทียมดองลงไปด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนชอบพริกก็ใส่พริกไปได้นะคะ แม่อุ๊ยอยากกิน ก็เลยเอาดองลงไปด้วยค่ะ เขาบอกว่าให้กินอาหารเป็นยาค่ะ ฝักเพกานี้แม่อุ้ยก็ปลูกมีอยู่ในบ้านอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้ไปซื้อจากที่ไหนอะค่ะ เราใช้แค่3หัวก็พอค่ะ เดี๋ยวเรารอน้ำเย็นแล้วเราก็จะดอง เพกากันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราใส่กระเทียมลงไปด้วย แม่อุ๊ยจะไม่ค่อยได้ทำคลิปยาวๆนะคะ เพราะว่า แม่อุ๊ยคิดว่าทำคลิปสั้นๆง่ายๆ ดูง่ายๆพอแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ดูนานก็อาจจะเบื่อกัน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม อาจจะ ทำให้เพื่อนๆได้รับ เมนูอาหารความรู้เรื่องเกี่ยวกับอาหารได้บ้างนะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะมาดองฝักเพกาด้วยกันค่ะ รอน้ำมันเย็นค่ะ ขอโทษที เราก็ปอกกระเทียมเสร็จแล้วได้เนื้อกระเทียมมาแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ปนไปในฝักเพกาเลยค่ะ แม่อุ๊ยก็จะเอาฝักเพกาใส่ไปในนี้เลยนะคะ พอดีเลย เดี๋ยวพอน้ำเย็น น้ำสำหรับดองเย็นแล้ว แม่อุ๊ยก็จะเอามาเทใส่ในนี้เลยนะคะ แล้วจะเก็บไว้เป็นเวลา3วันค่ะ เราถึงจะมาเปิดกินกันนะคะ รออีก3วันนะคะ ตอนนี้น้ำที่เราจะไว้ดองฝักเพกาก็ เย็นดีแล้วนะคะ แม่อุ๊ยก็จะเทลงใน ที่เราเตรียม ภาชนะไว้ดองนะคะ พอดีเลย
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิป กดไลค์และก็กด
พอดีเลยค่ะ
ติดตามให้แม่อุ๊ยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป กดกระดิ่งไว้นะคะ
นี่นะคะ
เวลามีคลิปใหม่ๆก็จะแจ้งเตือน
เราก็จะปิดฝาไว้
สำหรับการทำคลิป
อีก 3 วันค่ะ
ฝากเพกาดองนี้
เราจะมาเปิด
ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ
ลองชิมดูนะคะ
ขอให้ทุกท่านมีความสุข
อีก 3วันเราจะมาเปิดชิมค่ะ
ไม่มีโรคไม่มีภัย มาเบียดเบียนค่ะ
เสร็จแล้วนะคะสำหรับการดอง ฝักเพกาหรือว่าลิ้นฟ้าค่ะ
บ๊ายบายค่ะ